นี่คือนางไหมฟอร์มกอนะคะ ที่แค่ผ่าหัวแล้วก็ฝังหัวเป็นหัวทั้งหัวใหญ่ๆเลยนะทุกคน เห็นไหมคะ เป็นฟอร์มกอ เยอะมากเลย ทุกคนค่ะ วันนี้แม่ปูมาเอายาสีฟันมาแลก นางไหม จะคุ้มไหมเนี่ย ยาสีฟันหนึ่งหลอด กับนางไหม ทั้งกอ
ตลกนะยายปุ๊ยายปุ๊ที่ตลก หมดแล้ว
แขกก็ โห
อุ้ยมันอุตส่าห์ออกอ่ะพี่ปูสงสารมันเว้ย อย่าไปคว้ามันข้างล่างมันชื้นอยู่เห็นไหม มันแข็งแค่ข้างบนเว้ยมันแห้ง ก็ไม่ได้ขี้เหร่ดอก
อู้รากสวย ดินโอเคอยู่
น่ะปะนั้นว่าฉัน
แต่ว่าดินมันก็ เอาแต่ดินก้ามปูเปล่า
ไม่รู้อะดินถุงอะ
ใส่เลย
เออ
แล้วก็ใส่เลย
อืม
อุ้ยน่าสงสารน่ะ
แล้วทำไงอะ
ก็ต้องเอาแบบดินผสมบ้างแล้ว อุ้ยหัวใหญ่อ่ะ ขอหัวได้ไหม
โอ้ยฉันจะร้องไห้
เขาจะไปขยายพันธุ์ให้ไง
โอ้ยก็จะได้โตเท่านี้อีก
จะได้มีเยอะๆไง ดูดิ ดูดิ หัวมันใหญ่อ่ะ
หัวเดียวเองมันมีหัวเดียวเองเหรอ
เออ เนี่ย
เดี๋ยวหนูไปขโมยยายมาให้หนูจะไปวันนี้
ฮะ
หนูจะไปขโมยยายมาให้
เหรอ
เออ
เอางี้เลยเหรอ
เออ
นี่ นี่ค่ะนางไหมนะคะ เป็น ต้นที่มีหัวค่อนข้างใหญ่ค่ะ เราสังเกตนะคะ ไม้ต้นไหนที่มีหัวค่อนข้างใหญ่นะคะ มีหน่อ มีหัวเนาะ ค่อนข้างใหญ่ เขาจะมีใบที่น้อยนะคะ ต้นนี้มีใบแค่สองใบเองนะคะ แม่ปูได้มาจากบ้านน้องสาวเมื่อวานนะคะ ก็ ต้นนี้ก็เลยจะเอามานี่ค่ะทุกคน เราจะมา ผ่านะคะ วันนี้แม่ปูจะไม่ไม่ได้ผ่าหัวแบบว่าเป็นชิ้นๆนะคะทุกคน ก็ มี เขามีเขาเรียกอะไรคะ เขี้ยว เขี้ยวหลายเขี้ยวเลยนะคะ แม่ปูแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ มีหนึ่งเขี้ยวสองเขี้ยว นี่ทุกคน ด้านหลังมีเขี้ยวเยอะเลย แม่ปูจะใช้วิธี ผ่าแบบ เอาจอมไปปลูกนะคะ แล้วก็ ที่เหลือแม่ปุ๊กก็จะฝังทั้งหัวเลยนะคะ เพื่อให้ได้ฟอร์มกอนะคะทุกคน เราจะเอาประมาณไหน คือถ้าจะเอาประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะมีเขี้ยวไปติดที่จอม เอาไงดี แต่นี้ก็มีเขี้ยว ติดที่จอม เอาไงดีคะ แล้วแต่เนาะ เอา อันนี้เดี๋ยว อันนี้นะคะทุกคน นี่ มันก็จะมีเขี้ยวบางอันที่ติดไปกับจอมนะคะ และบางอันก็จะอยู่ที่หัว อู้ นี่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 เขี้ยวเขา อ่า เนี่ยทุกคนแยกมาแล้วนะ อันนี้หัว หัวเขาก็จะมีเขี้ยว หนึ่ง เขี้ยว อันนี้เดี๋ยว หนึ่ง สอง นะคะ เยอะเลย มีเขี้ยวรอบเลยนะคะ ตรงนี้ก็เขี้ยวเด่นชัดเลยนะคะ นี่ แม่ปูก็จะปลูกพร้อมราก รากติดมาหน่อยนึงนะคะ เขี้ยวข้างล่างก็มี ส่วน จอมในส่วนของจอมเดี๋ยวแม่จะตัดใบ แม่ปูตัดใบนี้ออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาแย่งอาหารนะคะ แย่งอาหารต้น เอาไว้แค่ใบเดียวพอ นี่ค่ะทุกคน เอาไว้แค่ใบเดียวนะคะ หัวเขานะคะ แม่ปูจะทิ้งไว้ เยอะนิดนึง เพราะว่า ถ้าเรามีเนื้อเนื้อที่หัวเยอะต้นเขาก็จะโตดีนะคะ เพราะว่าสารอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ มีเขี้ยวเยอะเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สามเขี้ยวนะคะ กับจอมเนี่ยนะคะ แม่ปูจะปลูกลงในดิน ที่ เราผสมมาแล้วนะคะ จะเป็นใบไม้ ใบไม้หมักแม่ปูซื้อมานะคะ ถุงละยี่สิบห้าบาท แพงเหมือนกันนะ ใคร ช่วงนี้นะคะ เข้าฤดู หนาวแล้วนะคะ ใบไม้เขาจะเริ่มร่วงนะคะ ทุกคน แล้วก็เก็บแล้วก็หมักไว้นะคะ ไว้ใช้เองได้เนาะ ใช้ไม้อะไรใบไม้อะไรก็ได้นะ แม่ปูว่านะ แต่อันนี้ก็คือเป็นใบไม้ผสมนะคะ เราจะปลูกเลยนะคะ แล้วค่อยไปรดน้ำใบไม้นะคะ เขาจะค่อนข้างร่วน แล้วก็เหมาะกับการปลูกไม้ทุกประเภทเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ปูจะอบเขาด้วยนะคะ ส่วนที่หัวนี่นะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่ามีจะมี มีมีเขี้ยว เอ้ย พูดผิดพูดถูก มีเขี้ยวติดมาเยอะเลยค่ะ แม่ปูจะไม่ผ่า แม่ปูจะปลูกทั้งแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าอาหารที่อยู่ที่หัวเนี่ยค่อนข้างเยอะ ไม้ที่เขางอกออกมานะคะ หน่อที่งอกออกมาเนาะ เขาก็จะกัดสีเลยนะคะ แม่ปุ๊กเคยเห็นตัวอย่างมาค่อนข้างสวยกัดสีเลยโดยที่แบบจะไม่เป็นต้นเล็กๆที่ใบเขียวๆนะคะ อันนี้ก็จะมาเป็นต้นแบบใบแบบแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แม่ปุ๊กก็เลยจะลองดูนะคะ แบบนี้โตไวนะคะ กัดสีเรียบร้อย ถ้าเกิดจะขายเราก็แยกเอาขึ้นมาแยกหน่อขายได้เลยนะคะ แยกหน่อใส่กระถางใหม่ได้เลย แล้วก็ต้นไม้เขาก็จะมาออกเป็นแบบสมบูรณ์เลยนะคะทุกคนเนาะ
และนี่คือ เอ่อ นางไหมที่ที่เราปลูกไว้เอา เอาจอมาปลูกไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ออกใบที่สองแม่ปุ๊ทิ้งใบตอนแรกไว้หนึ่งใบนะคะ ตัดทิ้งไปหนึ่งใบ และนี่ใบที่สองที่ ที่หลอดที่เป็นหลอดออกมานะคะ ก็แข็งแรงดีมาก ลำต้นแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่เป็นหัวที่แม่ปุ๊ปล่อยไว้ให้เขางอกนะคะ นี่ค่ะทุกคนเขากำลังงอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม กำลังงอกประมาณสาม สามหัวนะคะ สามอะไรอะ สามยอดนะคะ ก็แม่ปุ๊เคยเห็นแล้วนะ ที่สวนของพี่สาวแม่ปุ๊นะคะ เขาทำออกมาได้ได้โอเคมากเลย แล้วหลายๆที่ที่แม่ปูเห็นนะคะ เพราะว่าหัวของเขาก็คือ เอ่อมีสารอาหารที่สะสมอยู่ก็จะทำให้ต้นโตไวแข็งแรงโตมาก็เป็นออกสีเลยนะคะทุกคน และที่สำคัญตอนที่แม่ปูเอ่อ ผ่าหัวออกนะคะ ก็คือแยกจอมกับแบบกับหัวของ ของนางไหม แม่ปูก็ไม่ได้ทาปูนนะคะ ปรากฏว่าเขาแข็งแรงกว่าต้นที่แม่ปูทาปูนอีก ฉะนั้นคือโดยธรรมชาติของเขา เราไม่ต้องทาปูนเขาก็ไม่เน่านะคะ ทุกคน แม่ปูพิสูจน์หลายรอบแล้วว่าการทาปูนหรือแช่ปูนแดงไม่คือไม่ไม่ คือยังไงคะ เหมือนกับ ปูว่าไม่ส่งผลน่ะ การยิ่งทาปูนแดงปูรู้สึกว่าเขา เขาแตกช้าเขาโตช้ายังไงไม่รู้นะทุกคน แล้วแต่แล้วแต่ท่านนะ แต่ว่าสำหรับส่วนตัวแม่ปูเองรู้สึกแบบนั้นเนาะ ก็คลิปนี้แม่ปูลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ